นิทานเรื่อง บะหมี่ชามเดียว ณ ชุมชนแออัดแห่งหนึ่ง ในยุคที่สมัยมาเฟียครองเมือง มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้ประกอบไปด้วย ยง ผู้เป็นพ่อ ยงทำงานขับรถให้กับนายจ้างที่เป็นมาเฟียใหญ่ ในย่านชุมชนแออัดแห่งนั้น ยงมีภรรยาชื่อซีน และซีนเองเพิ่งคลอดลูกชายได้ไม่ถึงสามปี ทั้งสามคนนั้นอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ซึ่งมีสองห้องนอนและหนึ่งห้องนั่งเล่น เนื่องจากทั้งสองรักกันในเวลาที่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย เพราะให้ความคิดที่ว่า ซีนนั้นเป็นลูกสาวของเศรษฐี เป็นคนมีฐานะ ส่วนยงเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่ยากจน ถูกทิ้งไว้ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และยังโตมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่นั่นมันก็ไม่ทำให้ยงย่อท้อและสิ้นหวังแต่อย่างใด เพราะเขาคิดอยู่เสมอว่าคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้ ยงทำงานและส่งตัวเองเรียน ยงดูแลตัวเองเรื่อยมา จนวันหนึ่ง ยงนั้นก็ได้มาพบกับอาซีน ลูกสาวของเจ้าสัวหวัง ตระกูลหวัง เป็นตระกูลที่ร่ำรวยมาก ทำธุรกิจหลายอย่าง แต่แล้วเมื่อเจ้าสัวหวัง พ่อของซีนนั้น รู้ว่าทั้งสองรักกันจึงไม่พอใจมาก และรับไม่ได้ ที่ยงนั้น เป็นคนที่ไม่มีฐานะ ไม่มีหัวนอนปลายเท้า และไม่มีหน้าตาทางสังคม ย้อนอดีตไป ก่อนที่สองคนนั้นจะได้มาใช้ชีวิตด้วยกัน และต้องมาอยู่ที่นี่ อาซีนได้มาบอกความจริงกับเจ้าสัวหวังผู้เป็นพ่อว่ากำลังคบหาดูใจกับยง และรักชอบพอกัน อาป้า อัวมีเรื่องจะคุยด้วย อาซีนเข้ามาหาพ่อเพื่อบอกความในใจที่เก็บเอาไว้มานาน เพราะหลายต่อหลายครั้ง ที่เจ้าสัวหวังแนะนำลูกชายของพรรคพวก ให้เธอรู้จัก เรียกได้ว่าจะจับคุมถุงชน แต่เธอนั้นก็ไม่ยอมทำตาม จึงทำให้เจ้าสัวหวังผู้เป็นพ่อโกรธมาก ว่าไงอาซีน ถ้าจะมาคุยเรื่องอายง อัวไม่รับฟัง เจ้าสัวหวังไม่ยอมเปิดใจรับฟังลูกสาวเลย มันยิ่งทำให้ลูกสาวยิ่งลำบากใจมากขึ้น เตีย เราทั้งสองรักกันจริงๆนะคะ เฮียยงเป็นคนขยัน สักวันอัวมั่นใจว่าเราจะสร้างฐานะได้แน่นอน อัวขอแค่เตี่ยเข้าใจ ซีนพูดด้วยแววตาสีหน้าที่อ้อนวอนเพื่อขอความเห็นใจจากพ่อ แต่กระนั้นเจ้าสัวหวังผู้เป็นพ่อก็ยังไม่รับฟัง แม้แต่จะมองหน้าอาซีนก็ยังไม่มอง อาซีน ลือออกไป อัวไม่อยากฟัง อัวบอกลือแล้วไง อย่ามาคุยเรื่องนี้กับอัว ป้า อาซีน เธอยังมีหวังว่าอาป้าของเธอนั้นจะใจอ่อน แต่เปล่าเลย ป้า เธอยังขอโอกาส อัวบอกแล้วไง อัวไม่อยากฟัง ออกไปได้แล้ว อัวจะทำงาน อาซีน เมื่อได้ยินดังนั้น ก็รู้นิสัยของเจ้าสัวหวังผู้เป็นพ่อดี จึงได้เดินคอตก และสีหน้าผิดหวังออกจากห้องนั้นไป และได้เดินสวนทางกับเหมย ผู้เป็นแม่ เหมยที่กำลังยกน้ำชามาให้กับเจ้าสัวหวังในห้องทำงาน มา เธอเรียกเสียงอ้อน เหมยได้วางถาดน้ำชาลง และได้พูดกับลูกสาวว่า อาซีน มาว่าเจ้าตัดใจจากอายงแล้วเชื่ออาป้านะลูกนะ ป้าของลือรักลือไม่อยากให้ลือลำบาก เชื่อป้านะลูกนะ อาซีนน้ำตาคอเบ้า เหมยลูบหัวลูกสาวอย่างเอ็นดู ก่อนจะลุกและยกถาดน้ำชานั้น เดินเข้าไปในห้องทำงานของเจ้าสัวหวังผู้เป็นสามี หลายวันต่อมา อาซีนก็ได้มาพบกับยงแฟนหนุ่มเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่ในครั้งนี้ หน้าตาของเธอนั้นไม่ค่อยสดชื่นและเป็นกังวลมาก เพราะว่าเธอลำบากใจที่จะต้องเลือก แต่เธอก็หนักแน่นในความรัก เธอรู้ว่ายงนั้นรักเธอมาก และมั่นใจว่ายงจะดูแลเธอได้ดีอย่างแน่นอน รวมทั้งยงเป็นผู้ชายที่อบอุ่น และให้เกียรติเธอเสมอ และปกป้องเธอได้ เพราะเธอเชื่อเสมอว่าคนเรานั้นถ้าขยันไม่มีวันที่จะอดตายอย่างแน่นอน แต่เจ้าสัวหวังกลับไม่ยอมรับฟัง และไม่ยอมรับทั้งสองคนเลย มันจึงทำให้ซีนเธอคิดหนักมาก เมื่อยงเห็นสีหน้าของแฟนสาวที่เป็นกังวลมาก จึงพูดขึ้นว่า อาซีน หรือคิดเรื่องของเราอยู่ใช่ไหม ถึงแม้ว่าซีนยังไม่ตอบยง แต่ยงก็รู้ได้เลยว่า เธอนั้นคิดหนักเรื่องนี้ จ้าเฮีย เมื่อวาน ฉันไปคุยกับป้า แต่ป้าไม่ยอมฟังเลย ยงได้ฟังดังนั้นจึงตัดสินใจว่าจะจบเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง เพราะเรื่องนี้มันเป็นปัญหามานานมากแล้ว และอีกทั้งมันยังทำให้เขาทั้งสองไม่มีความสุขเลย ยงดึงซีนเข้ามากอดเอาไว้ก่อนจะพูดปลอบใจ ออกไปว่า ไม่เป็นไรนะซีน พรุ่งนี้อัวจะไปคุยกับเตี่ยของลือให้เป็นเรื่องเป็นราว ซีนไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นผลเลย กลัวมันจะยิ่งไปกันใหญ่ แต่มันก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเผชิญหน้ากับมัน หรือเชื่ออัวนะ ยงประคองไหล่ ของแฟนสาวเอาไว้ พร้อมกับจ้องไปที่ดวงตาทั้งสองข้างของเธอ เชื่ออัวนะอาซีน อัวรักลือ ทั้งสองกอดกันแนบแน่น เพื่อจะไปเผชิญกับปัญหาใหญ่ ที่รออยู่ข้างหน้า และ สัญญาจะก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยกัน หลายเดือนผ่านไป ยง จึงได้ตัดสินใจมาหาเจ้าสัวหวังที่บ้าน โดยที่ซินนั้นไม่รู้ เมื่อยงเข้ามาในบ้าน เจ้าสัวหวังที่ยืนหันหลังให้ มันทำให้ยงสัมผัสได้เลยว่า เจ้าสัวหวังนั้น ไม่แม้แต่จะต้อนรับเขา แล้วถ้าเป็นลูกเขยของบ้าน มันก็คงยากยิ่งกว่า แต่ด้วยความรัก ที่มีต่อซีน มันคงไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้ว ยงรวบรวมพละกำลัง เดินหน้าเผชิญกับมัน สวัสดีครับ เตี่ย ชายหนุ่มยกมือไหว้เพื่อเป็นการทักทาย แต่เจ้าสัวหวังกลับตัดรำคาญไปว่า อ้วไม่ใช่พ่อของรือ มีอะไรก็รีบพูดมา อ้วไม่มีเวลามาก เจ้าสัวหวังไม่เต็มใจและไม่ต้อนรับ ยงที่ยังมีความหวังจึงพูดไปว่า อ้วกับอาซีนรักกัน เตี่ยได้โปรดเห็นใจเราทั้งสองคนด้วย เมื่อเจ้าสัวหวังได้ยินดังนั้น เจ้าสัวหวัง ก็ไม่ชอบยงอยู่แล้ว จึงตอบไปว่า น้ำหน้าอย่างลือจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงลูกสาวอ้ว ขนาดตัวลือเองลือยังเลี้ยงไม่ได้เลย เจ้าสัวหวัง พูดไปไม่ใยดีไม่หนำซ้ำ ยังเดินหนีไปอย่างหน้าดื้อๆ คำพูดแทงใจดำของเจ้าสัวหวัง ทำให้ยงหมดกำลังใจลง ยงเมื่อมาถึงที่พัก จึงตัดสินใจจะบอกเลิกกับซีน ถึงแม้ว่าเขานั้นจะรักซีนมากแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อฟ้าดินไม่เป็นใจ เขาก็ต้องยอมจำนนให้แก่ฟ้าดิน เพื่อให้ซีนนั้น ได้เจอชีวิตใหม่ เพราะเจ้าสัวหวังก็พูดถูกขนาดตัวเองยงยังเลี้ยงไม่ได้เลย บ้านที่จะซุกหัวนอนยังเช่าเขาอยู่ เมื่อคิดดังนั้น ยง จึงตัดสินใจขอจบความรักครั้งนี้ แต่เรื่องกลับไม่ง่ายอย่างนั้น หลังจากที่ยงนั้น ได้คุยกับเจ้าสัวหวัง เรื่องตนกับซีนแฟนสาว ยงจำใจต้องตัดสัมพันธ์ทั้งๆที่ยังรัก โดยการหนีซีนไป ซีนพยายามตามหายงอยู่หลายเดือนก็ไม่พบ ซีนเข้าใจว่า ยงนั้นยอมแพ้และทิ้งตนไป กับเรื่องที่พ่อของตนนั้นกีดกัน ซีนเริ่มท้อ และคิดมาก และใจเธอก็อ่อนคิดจะยอมจำนนต่อฟ้าดิน เพราะว่ายงนั้นก็หายหน้าหายตาจากเธอไป แต่แล้ว ฟ้าก็กลั่นแกล้งเธอทั้งสองอีกครั้ง เมื่อซีนกับยงมาเจอกันโดยบังเอิญที่ร้านน้ำชาซึ่งเป็นร้านประจำของทั้งสอง ซีนไม่รอช้า รีบดิ่งเข้าไปต่อว่าและทุบตียง ด้วยความน้อยใจและโมโห ว่าทำไมถึงได้ทิ้งให้เธออยู่เพียงลำพัง ยงไม่รู้จะอธิบายยังไง จึงตอบไปสั้นๆว่า เราไม่ได้รักเธอแล้วนะซีน ซีน ไม่เชื่อ จึงสั่งให้ยง พิสูจน์โดยการจ้องตาเธอ เพราะว่าสายตาของยงนั้น มันปิดไม่มิด และในที่สุด ยง ก็ต้องยอมบอกความจริงที่ว่า อยากให้ซีนนั้นมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมาลำบาก กับคนที่มีแค่ตัวเปล่า ซึ่งมันก็จริง อย่างที่เจ้าสัวหวังพ่อของเธอพูด แต่ซีนกลับไม่คิดแบบนั้น เธอต่อว่า และด่าทอยงว่าตัดสินเธอไม่รู้จักเธอดีพอ และเมื่อความรักครั้งนี้ มันยิ่งใหญ่นัก ทั้งคู่ก็เลยพากันตัดสินใจหนีไปจากที่นี่ และเมื่อคุยกันเข้าใจแล้ว ยงกับซีนจึงได้พากันเตรียมวางแผนที่จะหนีในคืนนี้ ซีนได้เตรียมเครื่องใช้ส่วนตัวที่จำเป็น รอให้เจ้าสัวหวัง กับแม่นั้นหลับก่อนจึงจะพากันหนีออกทางประตูหลังบ้าน โดยที่มียงนั้นรอรับอยู่ที่นั่นและหนีไปด้วยกัน ยงได้โทรไปหาเจ้าสัว ซึ่งเป็นนายเก่าเพื่อไปขออยู่ด้วย เจ้าสัวหัวจึงรับยงเข้าทำงาน และเมื่อใกล้เวลาที่ซีนจะออกมา ซีนจึงได้เขียนจดหมายเพื่อกราบลาพ่อกับแม่ เพราะเธอไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเหยียบที่นี่ หรือว่าได้กลับมาที่นี่อีกหรือเปล่า เพราะถ้าตัดสินใจไปแล้ว เตี่ยของเธอ จะต้องไม่ยกโทษให้อย่างแน่นอน เนื้อความในจดหมาย เขียนว่า กราบเท้าเตี่ยและม้าที่เคารพรัก อัวขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ อัวเป็นลูกอกตัญญูหากเตี่ยและม้าเข้าใจอัวขอได้โปรด ยกโทษให้อัว ถ้ามีโอกาส อัวจะกลับมาทดแทนบุญคุณ เตี่ยกับม้านะคะ ตัดมาที่เจ้าสัว เมื่อได้อ่านข้อความในจดหมายก็ยิ่งโกรธมาก ขย้ำจดหมายทิ้งด้วยความโกรธ ที่ลูกสาวนั้น ดื้อ ไม่ยอมฟังและขัดคำสั่ง ลูกอกตัญญู นับตั้งแต่วันนี้ ซีนก็ไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลย หลายปีผ่านไป ตัดมาที่ ซีนและยงคลอดลูกชาย และขณะนี้ลูกชายของเขาทั้งสองก็โตเป็นหนุ่ม เขาตั้งชื่อให้ลูกชายคนนี้ว่าอาฟง ทั้งสามคนพ่อแม่ลูก อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ในย่านมาเฟียคลองถิ่น เพราะว่ายงนั้นยังขับรถให้กับนายหัวมาเฟียใหญ่ จนอยู่มาวันหนึ่ง อาฟงก็โตเป็นหนุ่มเต็มตัว โตมาในสภาพแวดล้อมที่แข่งขันและต้องเก่งเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ แต่ซีนก็พยายามเลี้ยงลูกด้วยความรักและความอ่อนโยน เพื่อหวังว่าอาฟงนั้นจะเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยน และไม่อ่อนแอ และแล้วประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอย เมื่ออาฟงนั้นไปรักและชอบพอกับอิงอิง ลูกมาเฟียใหญ่อย่างเจ้าสัวหัว และเมื่อเจ้าสัวหัวรู้เรื่องเข้า จึงสั่งให้ทั้งสองนั้นเลิกคบกัน แต่อาฟงไม่ยอมฟังและยืนยันจะคบกับอิงอิง อาฟงให้เหตุผลว่าทำไมความจนถึงเป็นข้อแตกต่างในความรัก มันยิ่งท้าทายเจ้าสัวหัวจนเจ้าสัวหัวนั้น เรียกทั้งอายงและอาซีนมาคุย เพื่อต้องการสั่งห้ามไม่ให้สองคนนี้คบกัน อาฟงจึงได้พูดกับซีนผู้เป็นแม่ว่าทำไมครับม้า ทำไมต้องแบ่งชนชั้น มันผิดหรอครับที่เกิดมาจน ทำไมครับม้า อาฟงเขาไม่ยอมทำตามคำสั่งของใครแน่ เพราะอาฟงนั้นเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น และมั่นใจในตัวเองสูงมาก มันยิ่งทำให้ซีนกังวลและกลัวในที่สุด เรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ เธอไม่ต้องการให้ลูกเป็นเหมือนเธอกับสามี เธอจึงคิดหาทางออก โดยการคุยกับอิงอิง และเมื่ออิงอิงมาทานข้าวที่บ้าน ซีนจึงพูดกับอิงอิงว่า อาอิง อัวขอเธอนะ ปล่อยอาฟงไปเถอะ หรือยังเด็ก ยังเจอผู้ชายอีกเยอะ ถือว่าอัวขอก็แล้วกัน อิงอิงที่รักอาฟงมากอยู่แล้ว ก็ยากที่จะทำใจ เธอไม่ตอบและไม่ตกลงรับปากแต่อย่างใด หลังจากวันนั้นทั้งสองก็ได้ห่างกัน และแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เรื่องราวความขัดแย้งของอิทธิพลมืดก็เกิดขึ้น ได้มีการต่อสู้กัน ระหว่างมาเฟีย เสียงปืนดังสนั่น และนั่นก็ทำให้ยง พ่อของอาฟงนั้น รับกระสุนแทนเจ้าสัวหัว เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ให้ข้าว ให้น้ำ และให้ที่อยู่ที่อาศัย อาฟงเมื่อเห็นพ่อสิ้นใจต่อหน้าก็เสียใจมาก ร้องเรียกออกไปอย่างสุดเสียง ป้า เขาคิดในใจว่า นี่น่ะเหรอ คนรวย ผู้มีอิทธิพลทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ จะฆ่าใครก็ได้ ไม่ผิด อาฟงเกิดความคิดในใจ และเมื่อยง พ่อของเขานั้นได้ตายจากไป ซีนก็กินไม่ได้ นอนไม่หลับ สุขภาพย่ำแย่ และในปีต่อมา ซีนก็ได้เสียชีวิต และจากอาฟงไป ทิ้งให้อาฟงลูกชาย ต้องเผชิญโลกใบนี้เพียงลำพัง ในขณะที่แฟนสาวก็ถูกพรากไป อาฟงจึงมีความแค้นสะสม อาฟงพูดต่อหน้าหลุมศพของผู้เป็นพ่อกับแม่ว่า ป้า มา ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะแก้แค้นให้ป้ากับม้าเอง อาฟงที่สะสมความแค้นมาตั้งแต่เรื่องของพ่อกับแม่ที่ต้องหนีมาอยู่ที่นี่ และนับตั้งแต่วันนั้น อาฟงก็เลือกทางเดินที่จะทำงานให้กับมาเฟีย และรับเป็นมือปืนโหดให้กับมาเฟีย ผู้ที่มีอิทธิพลในเมืองนั้น มือของอาฟงเปื้อนเลือดไปเสียแล้ว เขาไม่มีความปราณี ไม่มีความรักให้ใคร เพราะโลกใบนี้มันไม่มีความยุติธรรม จนเวลาผ่านไปหลายปีกับวงการสีเทา อาฟงถูกทางการตามตัว จนอยู่มาวันหนึ่ง อาฟงนั้นในขณะที่กำลังหนีหัวซุกหัวซุน ไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน จนต้องเดินโซเซออกมาจากซอกตึกในซอกแคบๆ รอรับสายคำสั่งเพื่อสั่งฆ่าจากนายก็เท่านั้น และเมื่อเขาได้รับคำสั่งให้มาฆ่าเจ้าของร้าน ซึ่งเป็นร้านบะหมี่ อาฟงที่เดินโซเซมา ในกระเป๋าเสื้อมีปืนที่เตรียมพร้อมจะลั่นกระสุน เขาเดินมาใกล้จนถึงตัวอาแปะ ไม่รู้ว่าชายผู้นี้คือใคร อาแปะไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังจะถูกฆ่า อาแปะเห็นท่าทางของอาฟงหิว จึงได้ทำบะหมี่และยื่นบะหมี่ให้ อาฟงรีบเก็บปืนเข้าในกระเป๋ากางเกง และรับชามบะหมี่นั้นจากอาแปะ แววตาที่เอื้ออาทรของอาแปะทำให้อาฟงคิดได้ และคิดจะกลับใจในที่สุด อาฟงรู้สึกซึ้งในน้ำใจของอาแปะ และแววตาที่มีความเอื้ออาทรและแบ่งปัน มันทำให้เขารู้ว่า โลกใบนี้ยังมีความรัก ทันใดนั้นไม่นาน รถของตำรวจก็ได้มาถึง อาฟงไม่คิดจะหนีอีกต่อไป เขาได้ยื่นแขนทั้งสองข้างให้กับตำรวจ ตำรวจได้ใส่กุญแจมือ และอาฟงยอมเข้าคุก อาฟงยอมกลับใจจากการได้บะหมี่หนึ่งชามของอาแปะ และเมื่อตำรวจจับอาฟงไป ข่าวก็ได้ดังไปทั่วทุกช่อง จนอิงอิงนั้นรู้ว่าอาฟงอยู่ที่ไหน เพราะอิงอิงนั้นรักและรออาฟงแต่เพียงผู้เดียว เธอได้มาติดต่อขอเยี่ยมอาฟงถึงในคุก และเมื่อทั้งสองได้พบกันผ่านกรงเหล็ก อิงอิงจึงพูดขึ้นว่า ฟง ฉันจะรอเธอนะ เธอไม่ได้โดดเดี่ยว เธอมีฉัน ฉันรักเธอ ไม่มีใครพาความรักของเราไปจากกันได้ ฉันรอวันที่เธอกลับมา อาฟง น้ำตาคอเบ้า และพยักหน้า ก่อนที่จะหมดเวลาเยี่ยม เขารู้แล้วว่า ความรักมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของบะหมี่ชามเดียว ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณ